สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามาลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามาลายูสนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีเจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้นะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามาลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมาลายูของคนมาลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของนโยบายต้นแบบเศรษฐกิจใหม่ของประเทศมาเลเซียหรือ เอ็น อี เอ็ม นะคะอย่างที่บอกนะคะว่านโยบายดังกล่าวเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปีคศสองพันสิบ ซึ่งนโยบายนี้มียุทธศาสตร์ประเทศด้วยกันแปดข้อเมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วสามยุทธศาสตร์ด้วยกันนะคะวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของนโยบายต้นแบบเศรษฐกิจใหม่ของประเทศมาเลเซียหรือ เอ็น อี เอ็ม นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่านโยบายนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปีคศสองพันสิบ ซึ่งนโยบายนี้ก็มียุทธศาสตร์ด้วยกันแปดข้อเมื่อวานเราก็เรียนรู้ไปแล้วนะคะสามยุทธศาสตร์วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะคะยุทธศาสตร์ที่สี่นั่นก็คือการสร้างความแข็งแกร่งให้กับระบบราชการยุทธศาสตร์ที่ห้านะคะให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ด้อยโอกาสอย่างโปร่งใสและเป็นมิตรกับระบบตลาดและพรุ่งนี้นะคะเราจะไปคุยกันถึงยุทธศาสตร์ข้อที่หกข้อที่เจ็ดและก็ข้อที่แปดกันต่อค่ะ
ค่ะสำหรับภาษามาลายูวันนี้นะคะขอเสนอคำว่าสิทธิพิเศษนะคะเราจะไปดูคำว่าสิทธิก่อนนะคะคำว่าสิทธิในภาษามาลายูก็คือ hak H A K hak นะคะส่วนคำว่าพิเศษนั้นในภาษามาลายูเราใช้ได้สองคำด้วยกันนะคะก็คือ khas นั้นนะคะเป็นคำที่ทับศัพท์จากภาษาอาหรับด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ
ค่ะ
istimewa อ่า istimewa ก็แปลว่าพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ
Hak แปลว่าสิทธิส่วนคำว่าพิเศษในภาษามลายูก็คือ khas หรือ istimewa
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคำว่าสิทธิพิเศษนะคะในภาษามาลายูก็คือ hak istimewa อ่า hak istimewa นั่นเองค่ะหรือว่าเราจะทับศัพท์จากภาษาอังกฤษก็ได้นะคะก็คือ privilege นะคะ privilege
สิทธิพิเศษนะคะในภาษามลายูก็คือ Hak Istimewa หรือเราจะทับศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือ privilege ค่ะ
นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ Hak istimewa bagi orang miskin. Hak istimewa bagi orang miskin แปลว่าสิทธิพิเศษสำหรับคนยากจนค่ะ
Hak istimewa bagi orang miskin แปลว่าสิทธิพิเศษสำหรับคนยากจนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของนโยบายต้นแบบเศรษฐกิจใหม่ของประเทศมาเลเซีย หรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า New Economic Model เอ็น อี เอ็ม กันต่อนะคะ ยุทธศาสตร์ของนโยบายนี้มีด้วยกัน แปด ข้อ ซึ่งเราก็เรียนรู้ไปแล้ว ห้า ข้อนะคะ วันนี้มาต่อกันด้วยข้อที่ หก นั่นก็คือการสร้างคลังความรู้และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ข้อที่ เจ็ด นะคะ ส่งเสริมปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และข้อ แปด สุดท้ายนั่นก็คือยุทธศาสตร์ว่าด้วยการส่งเสริมการเจริญเติบโตแบบยั่งยืนค่ะ
ค่ะหวังว่ายุทธศาสตร์แบบนี้นะคะจะทำให้ประเทศของเขาลดความเหลื่อมล้ำในประเทศได้เป็นอย่างดีนะคะค่ะเราขอเสนอคำว่าส่งเสริมนะคะในภาษามลายูก็คือโซกงโซกงหรือเมโยกงแปลว่าส่งเสริมนั่นเองค่ะ
โซกงหรือเมโยกงแปลว่าส่งเสริมค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Polisi Model Ekonomi Baru menyokong membangunkan ekonomi dengan secara lestari. Polisi Model Ekonomi Baru menyokong membangunkan ekonomi dengan secara lestari. นโยบายต้นแบบเศรษฐกิจใหม่นั้นส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจแบบยั่งยืนค่ะ
Polisi Model Ekonomi Baru menyokong membangunkan ekonomi dengan secara lestari แปลว่านโยบายต้นแบบเศรษฐกิจใหม่ ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจแบบยั่งยืนค่ะ
ค่ะคำใหม่ๆสำหรับประโยคนี้นะคะก็คือ economic secara lestari economic secara lestari แปลว่าเศรษฐกิจแบบยั่งยืนค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกับรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten dot pn dot psu dot ac dot th.